ลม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 
ลมกับพัดดีดี
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกับ
เอาเกี่ยวไว้กันมาเฮ็ดอ่ะเกี่ยวไว้เรา
ยายแสง สาวอีสานบ้านนุ่นแฮกเจ้าจ้าวันนี้มาหาอยู่หากินมีหากินอยู่ในน้ำเนาะพี่น้องเมื่อวานอยู่ในโขก เมื่อวานไปเก็บเห็ดก็ได้สูบอยู่เด้อได้ถ้วยหนึ่งอยู่เด้อเห็ดแดง วันนี้หาปลาก็ได้กินอยู่เด้อเด้อ
อืม หากินมันอยู่ดอกเฮา
เออหากินหมานอยู่ดอก เขาโคกเป็นเห็ด มาน้ำเป็นปลาพี่น้องมามาบ้าน กำลังรอข้ามเขา เดี๋ยวเงียเบ็ด
เงีย ได้บ่เงียเบ็ด
ของแท้ ว่าเงียปลอมเลยพี่น้องเงียเขา
ข้าวเหนียว
ตอนนี้ปั่นจนเหนียวรอกับหัวอาหารเทกันนี่พี่น้อง
ปลาอีสาน
ไปอีสานคักๆแหละซะ
ปลาอีสานนี่
เอ้ย
สมซื้อกับช่องละจ้านี่
ไม่ได้ซื้อยาก
ผมซื้อกับสองสาวอีสานนั่นปลากับปลาอีสาน
หาแม่ มาแล้วมาลองเบิ่ง
เงียก็กินข้าวเหนียว
หนาว มัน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 ใจสิไปบ้านแล้ว ไปสามขอซอก
เออ อุ้ยตายลมมื้อเขียนมันค่อยตกพี่น้อง
มันมัน พอแล้วพอแล้ว พอไปเด้อ ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้วสิมันบ่วันเนี้ยวันสุดท้ายแล้วพี่น้องจะกลับบ้านแล้ว ล่มขาโคตรวันนี้ เดี๋ยวตะกี้มาตก บ่ล่ม
เอาละยายดึง
อ้าว
โอ้ ย
มาก่อน
<laughs> เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ปลาหน่อยมาสวบรอดที่ซื้อไม่นอกปลาใหญ่มาสวบไว้
เอาไหมเอาไหม เบิ่งผู้ทางพุ่นบัดนี้
พวกเราผู้พูดนิ่งครับ นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
<laughs>
แปลกใจเสียจริงปลาพวกกินเหยื่อพี่น้อง
คุณยายยางไปถ่ายอยู่รถด้วยจ้ะ
โอ้ยใจสิหลอดแจกแทกแล้วข้าวเหนียวก็ได้
อืม
สงสัยปลากระลึงแล้วล่ะ ปลากระลึงเงี้ยแล้วลึงเบ็ดแล้วนี่
เอาเลยยายเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มีคันนี่สิ
หนึ่งสองสาม
ไปรถเฮาพุ่น
เรื่องอะไรให้ดู
เอาแล้วเอา
ขอบคุณค่ะได้แล้วค่ะ
<laughs> นี่ โอ้หมานหมานหมานยายแสงหมาน
มันจ้ามัน
ตัวบักไงบัดนี้ตัวสุดท้ายเพิ่นน่ะ
โอ้ยเจ้าอย่าหมุนหยุด
ว่าไหนได้ตัวซ้ำนี่
อ่ะพี่น้องบาทนี่สิกลับบ้านแล้ว
เอาอันเอาเบ็ดเกี่ยวกอไว้เอาเบ็ดกอไว้สั้นให้เรา
นี่ นี่ไปฝีมือ
เดี๋ยวเราก็มา
วันนี้จ้าเก็บก่อนเก็บอุปกรณ์อะไรบาท
เก็บอุปกรณ์
มือหนามาตกไหมพี่น้องมือนี้
ไปแล้วทำให้
ขอลาก่อนมือนี้ เก็บอุปกรณ์เบ็ดจ้านี่
หยอกกัน เอาไว้หันละ
จ้า คลิปนี้ยายแสงขอฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้าส่งกำลังแรงใจมาให้ยายแสงช่องนี้น้อยนะจ้านี่
ขาขึ้นขาขึ้น
นี่จ้า แต่คลิปนี้ขอลาก่อนนะจ้า
ทุบลงนู่นเลยนะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้าพี่น้องพอกันไหม